เมื่อเรา รู้สึกตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจะมีความรู้สึกยังไง จริงๆแล้วในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมันมีหลายมิติแล้วก็มีหลายเลเวลมากๆนะคะ แต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่ทำเมื่อเราตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือเราจะตื่นรู้เกี่ยวกับ บทบาท เราจะเริ่มยึดติดบทบาททางโลกน้อยลง บทบาททางโลกคืออะไร บทบาททางโลกคือ บทที่เราเล่นอยู่ เช่น บทลูก บทของการเป็นแม่ บทของการเป็นภรรยา บางทีเราอาจจะเล่นบทคนที่น่าสงสารอยู่ คนที่ทำยังไงก็ไม่มีใครเห็นค่า เมื่อก่อนเราอาจจะจริงจังอยู่กับจมอยู่กับความน้อยใจของเรา นั่นคือเรากำลังยึดติดในบทบาทของเรา เราอินกับบทบาท ในชีวิตของเรามากๆ อันเนี้ยแล้วเราเวลาที่เรายึดติดเราจะยึดติดในความรัก เวลาที่แบบแฟนอาจจะทิ้งเรามาเป็น10 ปีแล้วอะแต่เรายังไม่เคยทำใจได้เลยเราสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ หรือในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเราจะไม่ได้ดูแลท่านเต็มที่ เรายังจริงจังกับบทบาทของความรู้สึกผิดอยู่ คำว่าจริงจังในชีวิตมันแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ มันแปลว่าจริงจังในบทบาทมากเกินไป หน้าที่ความเป็นภรรยา ว่าภรรยาที่ดีต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเราไม่ได้เป็น เราก็จะรู้สึกผิด ต้องมีสามีคนเดียว รักเดียวใจเดียวไม่เลิก ถ้าเลิกแปลว่าเราล้มเหลวในชีวิต เราจะเริ่มรู้ว่า มันไม่มีใครเป็นของใครในที่สุด ชีวิตเรามันยากจังเลย ชีวิตเรามันทุกข์มากๆเลย ทำไมเราเกิดมาโชคร้ายแบบนี้ ทำไมชีวิตเราเจอแต่เรื่องร้ายๆ เราจริงจังกับชีวิตมาก แล้วเราก็เชื่อแล้วมันก็เป็นความจริงมากๆในชีวิตของเรา เราเนี่ยเราจะเริ่มเป็นอิสระต่อมัน เราจะเริ่มว่าอ๋อ มันจริงๆมันก็แค่บทบาท มันก็เป็นแค่บทบาทและหน้าที่ ในช่วงเวลาหนึ่ง แน่นอนแหละ เราอาจจะทุ่มเต็มที่ เราสามารถทุ่มเต็มที่ในบทบาทที่เราทำ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราต้องปล่อยวางว่าอ๋อ จริงๆมันแค่บทบาท วันนี้เราก็ละได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราตื่นรู้ เราจะเริ่มแยกว่าอ๋อ มันก็เป็นแค่ บทบทหนึ่งในชีวิตเรา มันคือหนังสือเล่มนึงที่เรากางขึ้นมา แล้วนี่มันคืออยู่ในบทนี้ ตอนนี้อยู่บทนี้ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนบทใหม่ละ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแยกได้ระหว่าง จิตวิญญาณและบทบาทที่คุณได้รับ ณ ชาติปัจจุบัน คุณจะเริ่ม enjoy และปล่อยวาง แล้วคุณจะเริ่มมองเห็นตัวเอง เหมือนเวลาที่เรานั่งสมาธินะคะ เราจะเริ่มเห็นความคิดของตัวเอง เห็นความรู้สึกของตัวเอง คุณจะเริ่มแยก คนที่ทำสมาธิอ่ะ เขาถึงสามารถปล่อยวางได้เร็ว เพราะประสบการณ์ในการทำสมาธิทำให้เราเห็นอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ก็สำหรับใครที่อยากจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็มองเห็นแยกแยะนะคะ บทบาทความรู้สึกของตัวเองได้ ก็เจอออบได้นะคะ ในคอร์สสมาธิเปิดดวงตาที่3 เพื่อการเยียวยาทางจิตวิญญาณค่ะ